กรณี อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์แรงถึง เบิร์ดเทคนิค แฟนของ แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นางเอกผู้ล่วงลับโดยซัดแรงว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ไม่เคยแสดงความกล้าหาญออกมาให้ข้อมูลของแตงโม และถ้าไม่มาจะให้ DSI เรียกตัวมาจนได้ ก่อนลั่นวันที่ ยี่สิบสาม กรัม พอพาน หกสิบห้า เบิร์ดอยู่กำตงโมที่จอภูเก็ตก่อนกระติกอิศรินโท หาแตงโมเบิร์ดต้องรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันยังไง ฟาดแรงถ้ายังเป็นลูกผู้ชายและรักแตงโมจริง ต้องออกมาให้ปากคำ DSI ไม่ใช่หดหัวอยู่ในกระดอง ล่าสุดเบิร์ดได้เผยข้อความผ่านสตอรี่ ไอ จี ส่วนตัว ระบุว่า คือทาง DSI ยังไม่ได้เรียกผมเข้าไปคุยยังไม่มีจดหมายส่งมาแล้วเห็นข่าวว่าผมไม่ให้ความร่วมมือกับทาง DSI ผมเลยขอออกมาแจ้งว่าผมยินดีอย่างมาก ยินดีให้ความร่วมมือกับทาง DSI และผมก็ได้โทร ไปแจ้งทาง DSI แล้วเรียบร้อยครับขอบคุณมากๆครับ